ทำไมถึงไม่ทำ intro หรอคลิปนี้ วันนี้ผมจะทำสามคลิปเลย คลิปนี้เป็นคลิปที่สาม พี่ๆทำไมพี่ไม่ทำ intro อ๋อ คลิปนี้มันคลิปสั้นนะครับ ก็ขออภัยด้วย อันนี้คลิปสั้น เราจะไปดูคำขอโทษของแมนยู No หนึ่งกันนะครับ ต้องรีบถ่ายแล้วอย่าแบตหมด <laughs> อ่ะคลิปนี้ ฝากไปติดตามช่องแมนยู No หนึ่งด้วยนะครับ อันนี้น่าจะตัวเขานะ นี่ ตัวเขา ยังเด็กเหมือนผมอยู่เลย ตอนที่ผมมาเนี่ย ผมก็นึกว่าอะไร ทำไมมันถึงพูดว่าอะไรรู้ไหม มันพูดว่า เดี๋ยวกูหนึ่งหนึ่งแทนพี่กูเอง อ่ะ อันก็ผมก็สงสัยว่ามันคืออะไรวะ มันมีพี่ด้วยเหรอ อ๋อ มันก็คือน้องของแมนยูโนหนึ่งนะครับ เนี่ยเขา อันนี้คือพี่นะครับ คนที่ถ่ายคลิปนี้ คนที่ถ่ายคลิปนี้ ผมขอโทษแทนน้องผม แล้วกันที่ด่าอะไรที่มันเป็นคำหยาบ ผมก็เลยบอกว่า ครับ แต่ผมก็ลองอยากหนึ่งหนึ่งกับน้องเขานะ ไม่ดูแรงตัวเองก่อนเลย ถ้าแมนยูโนหนึ่งเจ้าตัวได้มาดูคลิปนี้ บอกให้น้องมาหนึ่งหนึ่งกับผมหน่อย อวดเก่งดีนัก ตัวเองก็ไม่ใช่สายเติมแล้วมาด่าผมว่าหมั่นไส้ว่ะ เออ ไม่ดูตัวเองนะครับ แต่ผมยกโทษให้นะครับ แต่น้องมันอะเล่นกากชัวร์ๆแรงแรงของพี่ที่มันเล่นอะก็ไม่เชิงกากหรอก ก็เหล็กแรงค่อนข้างเกือบมือใหม่ ถ้าเจ้าตัวได้ดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ จบ งั้นผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย